ครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำให้รู้จักกับ อบซาวน่าถ่านหินที่ร้านนวดหนองตะเคียน สาขาสัตหีบนะครับ ก็จะมีน้ำไว้สำหรับราดหินนะครับ มีการบูนมีกลิ่นหอม นะครับ สดชื่น ช่วยกระตุ้นการทำงานอวัยวะภายใน ทำให้เหงื่อไหล ออกมาทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนเราออกกำลังกายแต่ไม่ต้องไปวิ่งนะครับแต่ทนร้อนนิดหนึ่ง ความร้อนจะทำให้สุขภาพเราดี ระบบเลือดลมไหลเวียนดีนะครับ นาฬิกาทราย 15 นาทีนะครับ ควรจะ ทำเป็นยกยกละ 15 นาทีนะครับ 3 ยก ก็ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง อุปกรณ์ก็จะมีน้ำ มีผ้าเช็ดตัว มีไดร์เป่าผม มีแป้ง มีแชมพู เรียบร้อยเลย เรียกว่าอบเสร็จแล้วกลับบ้าน นอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปอาบน้ำอีกแล้วนะครับ ขอแนะนำในการใช้ต่างๆนะครับ สำหรับผู้ที่ เจ็บป่วยนะเป็นโรค ความดันโรคหัวใจพึงระวังนะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ ให้รีบออกจากห้องอบนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ ไม่ควรถ้าป่วยเป็นโรคที่อันตรายนะครับ มันจะมีสัญญาณบอกเหตุอยู่ครับ ก็กดกิ่งเรียกพนักงานได้นะครับ ถ้ามีอะไรฉุกเฉิน นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผู้ที่มีลูกค้าที่มีประวัติความดันโลหิตสูงโรคลมชัก โรคหัวใจอย่างนี้ก็ควรจะละเว้นนะครับ เป็นห้องส่วนตัวนะครับ สามารถนั่งได้ 2-3 คนนะครับในคราวเดียวกัน นะมี ห้องอาบน้ำหลังจากออกจากตู้อบก็มาอาบน้ำทันทีเลยไม่ต้องรอนะครับ เพื่อ ฝึกให้ร่างกายจากร้อนแล้วมาเย็น จากร้อนแล้วมาเย็นนะร่างกายก็จะแข็งแรงมีการปรับตัว กับสภาพอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอบได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยอากาศข้างนอก สบายๆแน่นอนนะครับ อาบเสร็จแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยเช็ดตัวทาแป้ง กลับบ้านนอนได้เลยนะครับ เห็นนะครับจะมีไอแบบนี้นะครับ แล้วความร้อนเนี่ยผมตั้งไว้ประมาณ 65 องศา ร้อนแน่นอนนะครับสะใจมาก เหมาะที่จะมา รักษาสุขภาพกันที่ร้านนวดหนองตะเคียน สาขา สัตหีบ มีทั้งอบสมุนไพรแล้วก็อบซาวน่าถ่านหิน เพื่อให้ทุกท่านได้ ดูแลสุขภาพ ไปพร้อมๆกันครับ มีบริการนวดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ห้องอบก็จะเป็น มีฝ้าขึ้นมาความร้อนตอนนี้ร้อนมากนะครับ ข้อปฏิบัติในการใช้ห้องอบ เราก็จะเขียนไว้นะครับ อันนี้คืออยู่ในห้องนะครับร้อน ร้อนพอประมาณนะครับ จริงๆมันร้อนกว่านี้นะครับจะเอากล้องเข้าไม่ได้นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูให้เห็นว่า มันเหงื่อออกดีมากครับไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อยเลยนะนั่ง ในตู้อบเหงื่อก็ไหล ไคลย้อยเรียบร้อย ผ้านี้เอาชุบน้ำเอาไว้คลุมหัวนะครับกันความร้อน